เย็น
มาแล้วไงพูดปุ๊บมาปั๊บเฟอร์รารี่เลยไอ้เหี้ย
รอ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 
เฮ้ยรอดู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 
ขับหาไหมพี่ขับไปหาไหม
ยกล่างยกล่าง
ขับหาดีกว่ามาผมว่า
โดนสุ่มเสี่ยงนะ
ขับไปช่วยเขาขับไปช่วยเขา
คุณตำรวจครับคุณตำรวจ
คนหนึ่ง
ครับว่าไง
ทำอะไร
เออมาทำอะไรครับเนี่ย
เข้ามาเข้ามา
อะไรครับพี่
อะไรครับ
มามาทำอะไรครับนี่คุณตำรวจ
โอเคกำลังเสริมมาเลยครับ
เออคุณตำรวจครับมาทำอะไรครับเนี่ยคุณตำรวจครับมาทำอะไรครับเนี่ยคุณตำรวจ
ตัว
เรียกศูนย์เรียกศูนย์เรียกศูนย์นิยมซิ่งมาด่วน
มาเลยครับ
เขาวอเจ็ดแล้วนะ
คุณตำรวจครับลงรถหน่อยครับอย่าวอครับอย่าวออย่าวอลงรถหน่อยอย่าวออย่าวออย่าวอครับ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 อย่าวอบอกครับอย่าวอบอกครับลงรถเลยครับ
สองไอ้เหี้ย
ไอ้ลูกซองผมกลัวที่ไหนแล้วลูกซองผมกลัวที่ไหนอะผมมีเยอะกว่าแล้วผมมีเยอะกว่าแล้วพี่มานี่
ไม่
เรียกศูนย์เรียกศูนย์เรียกศูนย์ล้อมเลยล้อมเลย
ล้อมล้อม
ล้อมไหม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 
ไม่เห็นกูพี่เขาเห็นกันชื่อกูหมอบ
เอาดิเอาดิตำรวจไม่กล้ายิงตำรวจครับตำรวจว่าไงตำรวจจะเคยโดนไล่ไหมตำรวจ
กูหมอบไปแล้ว
ลงรถใส่ตำรวจลงรถใส่ตำรวจลงรถหน่อยลงรถหน่อยตำรวจลงรถใส่ตำรวจ
เป็นตำรวจแล้วเนี่ย ตำรวจ
ไม่ต้องไล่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 
ไม่เขาเขาแคปชื่อออกหมายจับแล้วรอเฮียอะไรล่ะครับเต็มตัวครับ ตัวโดนหมายจับครับ
ตั้งโดตูเฉยๆก็โดนจับ
เป็นไงอะไรอย่าเป็นไงพวกกูบอกแล้วอย่าซ่าพวกกู
ไอ้ด้านรอดไอ้เหี้ย
เต็มตัว
ไอ้คนที่จบสอง